สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทางช่องก็ยังอยู่กันที่ข่าวสารจากทางธนาคารออมสินเช่นเดิมนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามนะคะ แอปพลิเคชัน MyMo ค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะ ทางระบบได้แจ้งว่าจะมีการปิดปรับปรุงแอปพลิเคชัน MyMo นะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการค่ะ จะสามารถใช้งานได้ในวันนี้ก็คือวันที่ สิบแปด นะคะ เวลา เก้านาฬิกา แต่ปรากฏว่า ณ ขณะนี้นะคะ สิบโมงกว่าๆแล้วค่ะ ทางแอปพลิเคชันนะคะ ก็ได้กลับมาใช้งานได้ดังเดิมนะคะ วันนี้นะคะ ลุ้นยิ่งกว่าลุ้นหวยอีกนะคะ ว่าแอปพลิเคชัน MyMo นั้นหน้าตาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะเช้านี้นะคะ เวลา สิบโมงกว่าๆโดยประมาณนะคะ ในช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เข้าไปในแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้กลับมาใช้งานได้ดังเดิมนะคะ ถามว่า อ่า เข้าระบบยากไหม ตอบเลยค่ะว่ายากมากนะคะ หลายรอบมากกว่าจะเข้าไปอัปเดตเขาได้นะคะ ถามว่ามีคนใช้งานเยอะใช่ไหมถึงเป็นแบบนี้ ใช่เลยค่ะ เพราะว่าแต่ละคนนะคะ ก็อยากจะทราบค่ะว่าผลการขอสินเชื่อเป็นอย่างไรนะคะ อัปเดตหน้าตาแล้วเป็นอย่างไร แถบสินเชื่อขอ อ่า สินเชื่อสู้ภัยโควิดจากทางธนาคารนั้นยังอยู่หรือไม่นะคะ ก็หลายๆคนเข้าไปก็ทำให้ระบบนั้นมีการล่มนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทิ้งช่วงเวลาสักนิดนะคะ แล้วค่อยเข้าไปอัปเดตข้อมูลค่ะ อันดับแรกนะคะ เข้าไปเราก็จะต้องอ่านแล้วก็กด อ่ายอมรับเงื่อนไขที่เขาได้กำหนดมานะคะ แล้วก็ใครที่ไม่ได้ตั้งอัปเดตอัตโนมัตินะคะ ให้เข้าไปใน Play Store ค่ะ แล้วทำการอัปเดตนะคะ เวอร์ชันล่าสุดของเขาเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดของทาง อ่า แอปพลิเคชัน MyMo ของทางธนาคารออมสินค่ะ เมื่อเข้าไปในระบบได้แล้วนะคะ อันดับแรกเลยขอไปเช็คยอดเงินก่อนนะคะ ยอดเงินยิ่งน้อยๆอยู่นะคะ เดี๋ยวยอดเงินหายไปนี่จะยุ่งเลยนะคะ แล้วก็ไปเช็คค่ะดูนะคะว่ายังมีแถบสินเชื่อให้ขอ อ่า สินเชื่อมาตรการสู้ภัยโควิดอยู่หรือไม่นะคะ ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ เมนูเขาค่อนข้างที่จะแปลกตาแล้วก็ใหม่นะคะ ทำให้ดึงดูดสำหรับคนที่มาใช้บริการในแอปพลิเคชัน MyMo ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เอามาให้ชมกันนะคะ คิดว่าหลายๆท่านก็คงจะเข้าไปชมในแอปพลิเคชัน MyMo ด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ เผื่อท่านไหนนะคะยังไม่ทราบว่าจะต้องอัปเดตข้อมูลอย่างไร หรืออัปเดตเวอร์ชันอย่างไรนะคะ ก็ให้เข้าไปใน Play Store ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปกดทำการอัปเดตในกรณีที่ไม่ได้ตั้งอัปเดตอัตโนมัติไว้นะคะ สำหรับท่านไหนที่ยังเข้าไม่ได้ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ระบบอ่ะน่าจะชนกันหลายคนนะคะ ระบบก็เลยค่อนข้างที่จะเข้ายากนิดนึงนะคะ เดี๋ยว ในเรื่องของมาตรการการขอสินเชื่อสู้ภัยโควิดนะคะ เดี๋ยวทางช่องจะติดค่ะตามข่าวต่อไปค่ะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอย่างไรนะคะ ให้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะสายรุ้งก็ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับทางพนักงานออมสินหรือเป็นองค์กรใดๆที่เกี่ยวข้องกับทางพนักงานออมสินเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะขอความกรุณานะคะเม้นด้วยถ้อยคำสุภาพนะคะ ไม่ใช้คำด่าหรือหยาบคายใดๆนะคะ เพราะว่าก็อยากจะช่วยทุกๆคนจากใจจริงๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนพบกับการอัปเดตข่าวสารในครั้งถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ